เมื่อเวลา 11:30 น.ของวันที่ 24 กันยายน 2568 นายอุดมไกรวัฒนุสรณ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาคร พร้อมด้วยนายอภิชาติโพธนอม รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาคร นางวิชนันท์จุลบุตร ผู้อำนวยการกองสาธารณสุข อบจ.สมุทรสาคร ได้เดินทางไปมอบวัคซีนไข้หวัดใหญ่ชนิด 3 สายพันธุ์ที่โรงพยาบาลกระทุ่มแบน โดยมีคณะผู้บริหารเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลกระทุ่มแบน และรพสต.รับมอบค่ะ โดยได้มอบให้กับโรงพยาบาลกระทุ่มแบนจำนวน 500 โดส รพสต.บางยาง 150 โดส รพสต.ดอนไก่ดี 100 โดส รพสต.บ้านสวนหลวง 300 โดส และรพสต.บ้านรางปลาซิว 50 โดส รวมในพื้นที่กระทุ่มแบน 1,100 โดส และนอกจากนั้นค่ะ ก็มอบให้กับโรงพยาบาลสมุทรสาครจำนวน 2,200 โดส รวมทั้งสิ้น 3,300 โดส เป็นวงเงินงบประมาณ 462,000 บาทค่ะ สำหรับการมอบวัคซีนไข้หวัดใหญ่ของอบจ.ครั้งนี้สืบเนื่องมาจากมติที่ประชุม คณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดสมุทรสาคร เห็นชอบให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาคร สามารถจัดหาวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ตามฤดูกาลปี 2568 เพิ่มเติมสำหรับประชาชนในจังหวัดสมุทรสาคร ให้เหมาะสมกับความต้องการของประชาชนกลุ่มเสี่ยง เพื่อช่วยลดความรุนแรงของการเจ็บป่วยลดอัตราการรักษาในโรงพยาบาล และการเสียชีวิตจากภาวะแทรกซ้อนของโรคในประชากรกลุ่มเสี่ยงของสมุทรสาครค่ะ